ตำน้ำพริกนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำปิดฝานะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่ฟักกันเลยนะคะเพื่อน ฟักลงไปเลยข้าวเหนียวร้อนๆด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่ฟักกันเลยนะคะเพื่อน ฟักลงไปเลย โอเคค่ะเพื่อนๆแกงของเราสุกแล้วทำกันเลยค่ะ ลืมบอกเพื่อนไปนะคะว่านี่คือ ผักชีต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะคะ มาค่ะเสร็จแล้วค่ะเราไปทานด้วยกันนะคะกำลังร้อนๆค่ะ งั้นก็พอพอพอแค่นี้นะคะนี่เหลือไว้ ค่ะ เดี๋ยวเราตั้งหม้อเสร็จแล้วแล้วค่อยไปเก็บค่ะ ใบมะกรูดอยู่หลังบ้านใกล้ๆนี้เอง เสร็จแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อนไว้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นน้ำน้ำที่เราล้างครกที่เราตำน้ำพริกนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำปิดฝานะคะ เดี๋ยวเราตั้งหม้อเสร็จแล้วแล้วค่อยไปเก็บค่ะ ใบมะกรูดอยู่หลังบ้านใกล้ๆนี้เอง เสร็จแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อน เสร็จแล้วเราไปตักแกงกินกันเลยนะคะ ไว้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นน้ำน้ำที่เราล้างครกที่เราเพื่อน นะคะเราเอาพริกแกงลงไปคั่วก่อนนะคะไปคั่วหรือไปผัด พอรอแกงฟักของเรานะคะเราจะมาตั้งหม้อ นึ่งข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวเดี๋ยวกินตำน้ำพริกนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำปิดฝานะคะ ก็พอพอพอแค่นี้นะคะนี่เหลือไว้ เสร็จแล้วเราไปตักแกงกินกันเลยนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่ฟักกันเลยนะคะเพื่อน ฟักลงไปเลยที่เราจะเอามาใส่แกงค่ะยังขาดใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆรอรอแกงฟักของเรานะคะเราจะมาตั้งหม้อ นึ่งข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวเดี๋ยวกินที่เราจะเอามาใส่แกงค่ะยังขาดใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆไว้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นน้ำน้ำที่เราล้างครกที่เราข้าวเหนียวร้อนๆด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่ฟักกันเลยนะคะเพื่อน ฟักลงไปเลยพริกหอมแล้วเรามาใส่ ไก่ลงไปคั่วเลยนะคะเพื่อนๆนี้เราจะมาแกงฟักนะคะ ฟักเขียวของเราค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกที่เราโขลกไว้แล้วค่ะนี้เราจะมาแกงฟักนะคะ ฟักเขียวของเราค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกที่เราโขลกไว้แล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแกงฟักใส่ไก่บ้านนะคะแกงฟักเขียวใส่ไก่บ้านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะรอรอแกงฟักของเรานะคะเราจะมาตั้งหม้อ นึ่งข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวเดี๋ยวกิน โอเคค่ะเพื่อนๆแกงของเราสุกแล้ว นะคะเสร็จแล้วค่ะเราไปทานด้วยกันนะคะกำลังร้อนๆค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่ฟักกันเลยนะคะเพื่อน ฟักลงไปเลย โอเคค่ะเพื่อนๆแกงของเราสุกแล้วเพื่อน นะคะ เราเอาพริกแกงลงไปคั่วก่อนนะคะไปคั่วหรือไปผัด นะคะเสร็จแล้วค่ะเราไปทานด้วยกันนะคะกำลังร้อนๆค่ะ ที่เราจะเอามาใส่แกงค่ะยังขาดใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตั้งหม้อเสร็จแล้วเราค่อยไปเก็บค่ะ ใบมะกรูดอยู่หลังบ้านใกล้ๆนี้เอง เสร็จแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อน งั้นก็พอพอพอแค่นี้นะคะนี่เหลือไว้ โอเคค่ะเพื่อนๆแกงของเราสุกแล้วข้าวเหนียวร้อนๆด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่ฟักกันเลยนะคะเพื่อนๆฟักลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแกงฟักใส่ไก่บ้านนะคะแกงฟักเขียวใส่ไก่บ้านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพริกหอมแล้วเรามาใส่ไก่ลงไปคั่วเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะเพื่อนๆเราคั่วไก่ได้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแล้วก็ปิดฝา สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้รอรอแกงฟักของเรานะคะเราจะมาตั้งหม้อนึ่งข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวเดี๋ยวกิน นะคะเพื่อนๆเราคั่วไก่ได้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแล้วก็ปิดฝา นะคะเสร็จแล้วค่ะเราไปทานด้วยกันนะคะกำลังร้อนๆค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาแกงฟักเขียวใส่ไก่บ้านนะคะเพื่อนๆเตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วเราไปลงมือเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ฟักกันค่ะ ปิดฝารอน้ำเดือดใส่ฟักนะคะเพื่อนๆขณะที่เรารอ นะคะเพื่อนๆเราคั่วไก่ได้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแล้วก็ปิดฝา สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วัน เสร็จแล้วเราไปตักแกงกินกันเลยนะคะ ที่เราจะเอามาใส่แกงค่ะยังขาดใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแกงฟักใส่ไก่บ้านนะคะแกงฟักเขียวใส่ไก่บ้านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาใส่ผักชีเลยค่ะ ผักชีต้นหอมนะคะผักชีใบเลื่อยค่ะปิดไฟเลยค่ะเพื่อนๆ ก็พอพอพอแค่นี้นะคะนี่เหลือไว้ ตำน้ำพริกนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำปิดฝานะคะ น่าจะเยอะอีกแล้วนะคะวันนี้ เต็มหม้ออีกแล้วล่ะค่ะ รอรอแกงฟักของเรานะคะเราจะมาตั้งหม้อ นึ่งข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวเดี๋ยวกินหอยนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นน้ำน้ำที่เราล้างครกที่เรา เดี๋ยวเราตั้งหม้อเสร็จแล้วแล้วค่อยไปเก็บค่ะ ใบมะกรูดอยู่หลังบ้านใกล้ๆนี้เอง เสร็จแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อนข้าวเหนียวร้อนๆด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่ฟักกันเลยนะคะเพื่อน ฟักลงไปเลยตำน้ำพริกนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ